โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันด้วยนะครับผม อยู่กับโจ๊กเกอร์นะครับ offlane อย่างที่เคยพูดไว้นะครับ ว่าผมจะมาทำโจ๊กเกอร์ offlane ให้ดูกันนะครับและนี่ก็คือ โจ๊กเกอร์ offlane นะครับ วันนี้จะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ว่าโจ๊กเกอร์ offlane ผมบอกเลยว่าเป็น ฮีโร่ที่แก้ทางทุกตัวในเลนเลยนะครับ ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะหยิบ offlane ประเภทไหนมานะครับโจ๊กเกอร์สามารถแก้ทางได้หมดนะครับ เพราะระยะเราไกลมากนะครับ นอกจากว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะหยิบ carry มายืนชนกับเรานะครับ เราก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนยืนชนกับ offlane ปกตินะครับ เพราะถ้าเกิดยืนชนกับ offlane ปกติระยะเขาจะใกล้นะครับ ระยะเขาจะ ตีไม่ถึงเราครับ เราสามารถ ยืนสอยเขาได้สบายๆแล้วระยะเราไกลกว่านะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเกิดหยิบ carry นะครับ หรือว่าตัวระยะไกลๆมายืนชนกับเรา เราก็จะเล่นยากหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับเล่นได้นะครับ วันนี้เรียลน่าเข้ามาปวนป่านิดหน่อยนะครับรู้สึกว่าได้บูไปด้วยมั้ง ดูอย่างตานี้นะครับ เรายืนเลนชนกับฉีนะครับผม เราเล่นสบายมากครับ ผมบอกเลยว่าเราแทบจะไม่ได้รับ damage จากฉีเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เข้าไปใกล้นะครับ เพราะระยะเขายังไงก็ไม่ถึงเรานะครับ เรายืนตอดเขาได้แบบ ไกลๆแล้วเราตอดแรงด้วยนะ บอกเลยผมเอา rune เจาะเกาะร้อยมาด้วยนะครับ วันนี้เลเลน่าเข้ามาเอาป่าเราไป ดูครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าใกล้ฉีนี่ยังไง เราก็ไม่โดน damage จากเขาเลยนะครับ ต่อให้เจอราชา offlane อย่างฟอร์เรนนะครับเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ต่อให้เขาแบบ flicker เข้ามาปาดอกใส่เราเราก็กดท่าสองนะครับ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ก็ flicker หนีออกมา ก็กด ulti ใส่นะครับ แล้วกดท่าหนึ่งใส่อีกทีหนึ่งโบ๊ะนะฮะ <laughs> double kill ครับผม สำหรับโจ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัวละครที่โหดนะครับ เล่นง่ายด้วยนะครับ แค่คุณต้องท่าหนึ่งให้โดนแค่นั้นแหละครับผม เพราะว่าท่าหนึ่งเป็นอะไรที่ โคตรจะกวนส้นตีนนะครับ พอผมเจอนี่ผมบอกเลยว่าผมแม่งทนไม่ไหวจริงๆเดินแม่งตอดอยู่เรื่อยๆอ่ะ เจอใครช้ำๆนะแบบ ปาท่าหนึ่งยิงตอร์ปิโดมาโดนตลอดเนี่ยโอ้โห ตอดเลือดเราไปได้เยอะนะครับ แล้วเราทำอะไรต่อยากนะครับ ยิ่งกับตัวบางๆนี่โอ้โหผมบอกเลย หวานเลยครับขนมเลยครับผม
An enemy has been defeated.
ท่าสองก็คืออมตะนะครับ หนูครับฉีเขาเราไม่ต้องเข้าใกล้ฉีเลยนะครับยืนกดท่าหนึ่งต่อไปเรื่อยๆครับผม
An enemy has been defeated.
แล้วจังหวะนี้เขาเข้ามาอย่างนี้ทำไงครับกด ulti เลยครับผมตัวเรากด ulti พอกด ulti แล้วเราจะเด้งถอยหลังกลับไประยะก็ประมาณพอๆกับ flicker ครับ มันก็จะทำให้เรา หนี ได้อยู่ในระยะหนึ่ง ถือว่าก็ออกมาไกลอยู่ ไม่ต้องกลับนะครับอยู่เคลียร์ creep ก่อนนะครับ สีออกมาก็ตายดิ <laughs> นึกว่าเขากลับไปแล้วนะครับตอนแรกเห็นเลือดเขา low ตอนนี้เราต้องกลับแล้วนะครับ ทาหนึ่งไว้ครับผมไม่เป็นไรครับไม่โดน นี่เราตีปกติเขาก็เจ็บแล้วนะครับ บังไม่โดนอีก <laughs> รู้สึกว่าสีเริ่มเรียนรู้แล้วนะครับ ต้นเกมเดินมาเยอะนะครับ เราเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวมากครับ ได้ Broken Spear แล้วนะครับเราแม่งยิ่งเจาะเกาะหนักเข้าไปอีกนะครับ ตูนก็เจาะเกาะอยู่แล้วได้ Broken มาคือแบบ เจาะทะลุกำแพงอะ แทงก็แทงอะ ulti เลยครับผมแตกแน่นอน ulti เราแม่งโคตรมีประโยชน์นะครับ ฟอร์เรนยังไง flicker สวนเลยครับพุ่งไปไหน โหทิ้งเลนมานานแล้วนะครับเนี่ย โอเค ฉีเขาไม่ได้จะเอาบนนะครับ จังหวะนี้เราต้องรีบไปเคลียร์กลางครับ รู้สึกว่าตอนนี้ฉีเขาจะเป็นตัวแยกดันแล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวครับผมเราเคลียร์ creep เร็วกว่าฉีอยู่แล้วครับ นี่ เราเคลียร์แป๊บเดียวครับผมเราก็ขึ้นมากันกลางไอ้กันบนได้ต่อนะครับ หาหนึ่ง ไม่เล็งให้โดนคนก็เล็งให้โดน creep ไว้นะครับ จะได้ประโยชน์นะครับ ตัด object ไปครับผมมีเวลา จะได้รวยมีของนะครับ วันนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ ไม่กล้าเข้าพุ่มเช็คเอ้ยไม่กล้าเข้าเช็คพุ่มนะครับ นี่ครับผมจังหวะเมื่อกี้ถ้าผมเข้าไปนี่ฉีกด ulti ใส่ผมแน่นะครับ ทำอะไรไม่ได้ ulti ก็ไม่มี flicker ก็ไม่มีนะครับ ได้ป้อมมาแล้วครับผม ยังไงชี ulti ไปเรากดท่าสองออกมาครับกด ulti ใส่เข้าไปอีกกดท่าหนึ่งตามครับผม ตอนนี้ไม่มีมานาเหลือแล้วนะครับผม อยู่เคลียร์ creep ก่อนได้ครับฉี่เขา low นะครับ แล้วค่อยกลับบ้าน แต่ creep มาอีก wave นึงครับเราคิดว่าเรายืนได้อยู่นะครับแล้วก็ยืนเคลียร์ไปครับผม แค่ระวังป่าก็พอนี่ครับผม ulti ก็ไม่มีอีกนะครับ mana หมดนี่พอดีมี ulti แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ เขาอยู่ล่างกันหมดลอยป้อมนะครับได้ชัวร์ๆนะครับ รีบลงไปเติมเพื่อนเลยครับ อ้าวเราถอยไปแล้วนะครับ อ้าวฟอเรนยังไงครับผม ulti ใส่ฟอเรนครับผม flicker โยกกลับมาฟอเรนไม่รอดครับผมติดอย่างนี้แตกบอก เรียบร้อยฟอเรนที่ว่าโกงนะครับผมเจอลุมขนาดนี้ก็ไม่รอดนะครับ อ้าวฉีดันบนไม่เป็นไรครับผมแลกกันครับ เขาได้ป้อมล่างเขาได้ป้อมบนไปนะครับไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มนะครับเราได้เข้ามา3ตัว ลีเลน่าฝั่งนู้นเล่นผิวอยู่นะครับผม คอยโป๊กอยู่เรื่อยๆนะครับ เอายังไงครับ ulti ใส่เลยครับ 5-1ยัดหน้าไปอีกทีเรียบร้อยครับแตก อ้าว ไงลีเลน่า เอาเพื่อนโดนลาก นี่โชว์สเต็ป ผิวเหรอนี่นะ ulti ยัดหน้าไปเลย คิดว่าโหดคิดว่าโหดเหรอพอเล่น กด 5-2 วิ่งไล่เลยครับ เจ็บนะน่ะ ลีน่าโดน 5-1 เราทีเดียวนะครับ เลือดเหลือครึ่งหลอด ความแรง มาดิ ulti เลยครับเอ้า ใส่ creep โหถ้าเกิดจังหวะเมื่อกี้ ulti โดนเขาน่าจะตายนะครับ โอ้ฉี งงโบ๊ะ กดท่าหนึ่งใส่เขาแล้วก็กดโจมตีปกติใส่ตามไปอีกนะครับโคตรแรง คอยยืนกดดันหน้าบ้านเขาเลยครับจังหวะนี้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ พยายามอย่าให้เขาออกมาเคลียร์ creep นะครับ พอเขาออกมาแล้วก็ ulti เลยครับสวนเข้าไป ลองเขาเจ็บแน่นอน เราแม่งเริ่มแรงแล้วด้วย ติแล้วครับผมนี่ความแรง โคตรแรงเลยว่ะ แล้วฟอร์เรนยังไงครับ ulti โยกเอ้ย flicker โยกออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวตายนะครับ ฟอร์เรนเขาช่ำอยู่นะครับ อ๋อเข้ามาสิ ผมกด ulti รอแล้วนะครับ ดาบแดงมาแล้วนะครับยิ่งเราได้ดาบแดงเราจะตีแรงขึ้นสังเกตดูครับผม ตีปกติแม่ง 1,300 นะครับ ใครจะสู้ครับผม ในจังหวะนี้มีน้องเลือดแน่นอนครับผม โอเคครับเอ้าฟอร์เรนไม่ตายเอาเมื่อกี้ โอเคได้ลิเลน่ามาครับผม มานาผมก็ไม่มีนะครับ คอยยืนตอดให้เพื่อนได้อยู่นะครับ มีประเด็นครับผมข้างล่างมีประเด็น เอ้ามันตีใส่คีบอีกงงไปดิ โอ้ยคี 4,000 นะครับโคตรแรง ยิงไม่โดนอีก ลาเลยครับจังหวะนี้ไล่ลา ติ๊กเกอร์ก็ไม่มีเรียบร้อยครับ เอาติดทำไงติดฟอร์เรนตีใส่ฟอร์เรนเลยครับ หนีครับสิหนีสิครับผมรออะไร <laughs> ดีนะจังหวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นติหนีออกมา ไม่งั้นระวาร์ปแน่นอนนะครับ เอ้าเดี๋ยวลิเลน่าอีกแม่งจะ skill ใส่กูอีก ดีนะมี flicker อีกโอ้โหหนังชีวิต ในจังหวะนี้เขาจะได้ป้อมเราถอยเลยครับเลือดแค่นี้ยังไงก็สู้ไม่ได้ อ้าวแล้วล็อกซี่คุณห้าวหาญมาจากไหนครับ เดินเข้าป้อมกูง่ายๆอย่างนี้แล้วลากกูไปตายอีกชิบหาย มึงนี่มัน โอ้แต่ไม่เป็นไรครับฟอร์เรนเราเก็บคิวมาได้ครับ ถือว่าคุ้มครับผม บาขวานี่มาเป็นดงเลยนะครับ รอล่อกูอยู่สินะ ไม่โดนอีก เพื่อนกวนตีทำไมวะนะ เช็คพุ่งก่อนครับ มีนะครับโดนนะครับจังหวะนี้เอา แล้วไงครับจังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่างไม่เข้ากันนะครับเอาแล้วเพื่อนกูเข้าไปทำไมวะน่ะ คิวเลน สู้กันจนมืดเลยนะครับ นี่ก็15 นาทีไปแล้ว เกมก็ยังไม่จบ ในสกอร์สูสีมากนะครับ แล้วยังไงครับฟอร์เรนจะเข้ามาไล่ลำ เอาจังหวะนี้มีคนตายแน่นอนครับ โบะไปอีกทีเรียบร้อยครับเก็บมาได้2 double kill ครับผม เอาแล้วฝั่งเขาตาย4ครับผมจังหวะนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับดัน creep ดีครับ รีบวิ่งไปเคลียร์ creep ฝั่งเขานะครับ อย่าให้ creep ฝั่งเขาออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาชนกับ creep เรา creep เราก็ไม่เข้าป้อมเขาสักที จังหวะนี้คือจะขึ้นบ้านเขาแล้วนะครับ เราได้เขามา4ตัวเนี่ยเราต้องทำอะไรสักอย่างอย่างน้อยได้ป้อมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ โอ้ยตีป้อมนัดละพัน โคตรแรงนะครับ ตี creep นัดละ 1,800 1,900 งี้ โอ้โห สบายครับผม สำหรับ โจ๊กเกอร์เซตนี้นะครับ โบะนี่หาย บอกเลยว่าหาย ตัวบางๆนี่ใครเหลือครึ่งหลอดคือโดน ulti ไปทีคือหาย อ้าวแล้วคิวเลนจะตายครับ <laughs> ใครปล่อยคิวเลนตีมังกรวะเนี่ยเอ้ยตี dark ไม่ดูกันเลยใจดำกันจริงๆ เอาไอ้ล็อกซี่ลากกูไปทำไม ดีนะมีกัวเกิด เกาะเกิดเราแตกแล้วนะครับ เปลี่ยนมาออกเป็น amulet เลยนะครับ แม่งเอาถึกไปเลย มีประเด็นแน่นอนครับ โหล็อกซี่เจ็บ ulti หนึ่งใส่เข้าไปอีก โอ้โหยิงยืนนานอยู่นะ <laughs> เอ้ย ไม่กลัวครับผม มาสิ เข้ามาสิ เอ้ย ตายนะ เข้ามางั้นก็ตายสิครับ เกาะเกิด ครึ่งรอบได้ไงวะ ไม่รอด ไม่รอดอยู่ดี นี่ ออกมาทำไม ออกมาทำไม เข้าไปยืนในบ่อซะไป อันติใส่แม่ง จบครับผม ได้ MVP ด้วยนะครับ สุดยอดนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Joker offlane บอกเลยว่าหยิบโจ๊กเกอร์มา offlane นะครับ ยังไงก็ auto win นะครับผม สำหรับเซต item ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เน้นไปทางแรงเลย ก็ทำ damage ไปถึง 27% เลยนะครับ นี่มีสาวชวนมาด้วยนะครับ <laughs> ไม่เอานะครับ ไม่เล่นแล้วนะครับ เหนื่อยครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ